พาเพื่อนๆดูเสื้อตัวนี้นะคะ ลูกค้า ส่งมาแล้วเขียนรายละเอียดมาว่าให้ขยายข้างเพิ่ม นิ้วครึ่งทั้งสองข้างจาก M เป็น L นะคะ นี่ก็เลาะออกนะคะเลาะออกตะเข็บข้างแบบนี้ เราสามารถที่จะหาผ้านะคะ สีใกล้เคียง มาต่อนะคะมาต่อได้ กรณีนี้นะคะ เราจะต้องต่อตลอดเท่ากันตลอดนะ แล้วก็ แต่ตัวนี้นะคะ แต่ตัวนี้เราจะใช้วิธี ใส่ลูกไม้นะคะ ใส่ลูกไม้ เราก็ไปหาซื้อลูกไม้มา ที่ซื้อมานี่เป็นลูกไม้แบบ เขาเรียกอะไรเป็นแถบนะคะ เป็นแถบ ลูกไม้เราก็จะดูด้านถูกด้านผิดก่อนเนาะ ด้านถูกเขาก็จะเป็น ด้ายถักเงาๆนะคะ ถ้าเป็นด้ายผิดเนี่ย ด้านผิดเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบไม่สวย ด้านนี้คือด้านถูกนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปโพ้งตะเข็บข้างให้เรียบร้อยก่อนแล้วเราก็พับเก็บไปแบบนี้นะ เราจะเอาลูกไม้โชว์นะคะ ลูกไม้โชว์แล้วก็วางกดลงไปแบบนี้เลย แล้วเราก็ใช้เส้นด้ายเราเนี่ยเย็บไปบนนี้เลยนะ ถ้าแทรกด้วยลูกไม้เนี่ยไม่ยุ่งยากนะคะ แต่ว่า เราไม่ได้เอาผ้ามาลองนะคะ ไม่ได้เอาผ้ามาลอง ตรงลูกไม้เนี่ยก็จะมีความโปร่ง ถ้าลูกค้ากล้าใส่ก็คือแบบไม่กลัวโป๊ก็ใส่ได้ แต่ถ้าลูกค้ากลัวโป๊เราก็จะหาผ้ามาลองนะคะ ลองใต้ลูกไม้ ตัวนี้เสื้อของลูกค้าเนี่ยไม่รู้ว่าผ้าเขาเป็นอะไรเนาะ พอเปิดกล่องมาแล้วผ้ามันจะเป็นเหมือนเปื้อนสนิม สีขาวเนี่ยมันทำไมชอบเป็นนะคะ เนี่ยมันจะเป็น ลายๆเหมือนสนิมแบบเนี้ย ไม่รู้ซักออกหรือเปล่านะ ตัวนี้ลูกค้าส่งมานานแล้ว ก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะว่าไม่รู้จะหาผ้าที่ไหนมาให้ พอดีลูกค้าเน้นมาว่าเป็นลูกไม้ก็ได้ก็เลยใช้ลูกไม้นะ ลูกไม้แบบนี้มันก็จะราคาสูง ไม่ค่อยอยากจะซื้อ ให้ลูกค้า เพราะว่าถ้าเราซื้อเราก็ต้องคิดบวก ค่าลูกไม้ด้วย แต่ถ้าเป็นผ้าที่เรามีอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่คิด พับเข้าไปแบบนี้ก่อนนะคะ พับตรงตะเข็บเดิม แล้วเราก็ เย็บเลย เย็บได้ข้างหนึ่งแล้ว เราก็เอาอีกข้างหนึ่งเข้ามาเย็บแบบนี้นะคะ มือใหม่ถ้าหากว่ายังจับเย็บแบบนี้ไม่ได้ก็ให้กลัดเข็มหมุดก่อนนะคะ หลังจากนั้นเรามาเก็บ ชายที่เราเลาะออกนะคะพับเย็บให้เรียบร้อย ส่วนตรงแขนนะคะ เราก็จะมาเก็บผ้ากุ้นเดิมของลูกค้าให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าเขามีกุ้นปลายแขนมา หลังจากนั้นเราก็มาเก็บรอบวงแขนใต้รักแร้ให้เรียบร้อยนะคะ ในกรณีที่ทำไมพี่นาถึงทำให้มันยื่นขึ้นมา เพราะว่าเราต้องการมาพับเก็บเลยแบบนี้เนาะ พับไปพร้อมกันกับผ้ากุ้นที่ อันเดิมของลูกค้าที่เขากุ้นมาเลยนะคะ พับเข้าไปแบบนี้เลย เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ก็จะมีความโป่งแบบนี้ ถ้าเราไม่ได้เอาผ้ารองเนาะ แต่ก็ใส่ได้ไม่ได้โป๊นะคะ เพราะว่ามันอยู่ด้านข้าง ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ตะเข็บก็จะเรียบๆแบบนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีการขยายตัวเสื้อตลอดแนว ด้วยลูกไม้นะคะ หากว่าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของพี่นาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ชมจบคลิปเนาะ ไปแล้วจ้า